อันนี้ห้าเงื่อนไข
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนาะวันนี้พี่แอนก็มาเพิ่มขั้นตอนเนาะ
สวัสดีค่ะ
จากที่เราได้กันฟังเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะคะในขั้นตอนการเปิดคัดกรองลูกค้านิติบุคคลรายใหม่ใช่ไหมเนาะเป็น New RM อะค่ะที่จด ประเภท <coughs> จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจ <coughs> การค้านะคะ มีผลตั้งแต่วันที่1กันยาที่ผ่านมานะคะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของแบงก์อะค่ะยกระดับการเปิดบัญชีลูกค้านิติบุคคลป้องกันความเสี่ยงจากการเปิดบัญชีที่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของทางธุรกิจ มีวิธีการปฏิบัติคือ1ขั้นตอน1ขั้นตอนการคัดกรองนิติบุคคลรายใหม่ที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเท่านั้น
มันจะมีห้าเงื่อนไขเนาะ ยังไงห้าเงื่อนไขที่เรานิวอ่ะในช่องเนี้ย เนาะ
หก
หกหรือห้า
หกมีหก
ไม่ห้าเงื่อนไขที่กำหนดคัดกรองก่อน
ไม่เราดูนะก่อนคัดกรองนี่ก่อน
อืม
หนึ่งแล้วก็ข้อ2เงื่อนไขและวิธีการคัดกรองลูกค้านิติบุคคลแล้วก็3 ตัวอย่างวิธีการตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์เนาะ
ไม่ อันนั้นมันเป็นเงื่อนไขของนิติบุคคล
กรมพัฒนาธุรกิจการค้า4วิธีการตรวจสอบตำแหน่งที่ตั้งของนิติบุคคล
ขั้นตอน อันนั้น อันนั้นหกขั้นตอนนะมันมีห้าเงื่อนไข
เออ เออแล้วก็5วิธีการบันทึกการส่งงานต่อให้เจ้าหน้าที่ RM ดูแลเพื่อพิจารณาเพิ่มเติมผ่านระบบ CRM กรณีตกเงื่อนไขเนาะแล้วก็ข้อที่6วิธีการดำเนิน การหลังได้รับผลพิจารณาจาก RM ผู้ดูแล อันนี้เราก็จะมาดูข้อที่1เนาะ ขั้นตอนการคัดกรองลูกค้านิติบุคคลก่อนรับเปิดบัญชีเงินฝาก
ถ้านิติบุคคล รายใหม่อะค่ะที่ refer มาจาก RM หรือนิติบุคคลรายเดิมหรือว่านิติบุคคลประเภทอื่นที่ไม่ได้จดทะเบียนDBD เนาะก็เปิดบัญชีได้ตามขั้นตอนปกติแต่ถ้ากรณีนิติบุคคลรายใหม่อะค่ะที่
อืม
จะมีแบบฟอร์มคัดกรอง
ใช่ที่จดทะเบียนเนาะ
ลูกค้าก็คือ5เงื่อนไขที่กำหนดคือ1ต้องจดทะเบียนนิติบุคคลอย่างน้อย1ปีขึ้นไปทุนการจดทะเบียนมากกว่า1ล้านบาทต้องมีการส่งงบการเงินปีล่าสุดต้องเปิดบัญชีที่สาขาที่ตั้งอยู่ภายในจังหวัดเดียวกันกับสถานที่จดทะเบียนนิติบุคคล แล้วก็5ค่ะสถานที่ตั้งต้อง ตามที่จดจะต้องมีอยู่จริงค่ะ
ถ้าเข้าเงื่อนไขครบทุกข้อก็เปิดบัญชีตามขั้นตอนได้เลยเนาะแต่ว่าข้อตกลงเข้าเงื่อนไขอะ
อันนี้ ถ้าไม่ ขาด เงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้นะ
ใช่ก็ไม่ได้
ใช่ แต่ถ้าตอบข้อหนึ่ง
ก็ก่อนตกลงว่ามีการสอบถามรายได้ต่อปีค่ะแล้วก็ดูที่ CRM เปิดบัญชีตามขั้นตอน แจ้ง RM เพื่อ แจ้ง RM กรณีลูกค้า
CRM
ปฏิเสธเอ๊ะ ปฏิเสธแจ้ง RM เมื่อ ปฏิเสธการเปิดบัญชีเนาะแล้วก็สาขาส่งเคสที่ระบบ CRM กรณีที่เหมือนกับว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะ
ที่เขาไม่เข้าเงื่อนไขที่ในการเปิดบัญชีเนาะ
ถ้าเป็นอันเนี้ยต้องแจ้ง ค่ะ
การสอบถามข้อมูลรายได้ต่อปี ถ้าต่ำกว่า400ล้านเนาะจะเป็นลูกค้า SME แต่ว่าถ้าเกิดตั้งแต่400ล้านขึ้นไปก็จะเป็นลูกค้า Corporate นะคะ
อืม
ใช่
โอเค
แล้วก็
เราคัดกรองนะไอ้พวกระยะเวลาทุนจดอะไรพวกนี้อะเนาะพวกปีงบส่งงบอะไรพวกเนี้ยที่เราอ่านมาห้าเงื่อนไขพวกเนี้ยเราตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ของ DBD ออนไลน์เนาะ
อืม เราถามว่าเข้าใจได้ไหม เดี๋ยวเขาตอบมาว่า
อืม ว่าเขามีตัวอย่างให้เราขั้นตอนว่าเราเข้าไปดูตรงไหนเนาะดูผ่านเว็บไซต์ได้
อืม
อืม กรณีอย่างที่บอกซิงบอกว่าข้ามไม่เข้าเงื่อนไขให้เปิดงานใน CRM เนาะส่งเรื่อง
เปิดงาน
เปิดงาน CRM แจ้งไป
เข้าไปแล้วก็เอกสารสแกนเป็นแยกไฟล์นะเขาให้แยกเป็นไฟล์ส่งเข้าไปเป็นไฟล์ไฟล์ไป
ให้ RM พิจารณาเนาะ
อืม อืม
แล้วถ้าแจ้งลูกค้าแล้วก็ต้องแจ้งไปทาง RM ด้วยเพื่อจะปิดเคสงาน
อืม
โอเค
แล้วก็มันจะมีในเรื่องของการตรวจสอบของตำแหน่งที่ตั้งของนิติบุคคลผ่าน
สถานที่ เนาะ
Google Street View เนาะอันนี้ก็คือ Google Map อะแหละ
อืม
เราจะลิงก์ว่ามันจะต้องให้เห็นว่าเลขที่อะไรมี
สถานที่แจ้งที่ตั้งมีป้ายบริษัทไหม
ป้ายบริษัทไหม อะไรพวกเนี้ยมันก็ได้
ไม่ใช่เข้าไปแล้วแบบเป็นที่รกร้างอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ไม่ได้
เหมือนอยากรู้ว่าเป็นบริษัทแบบจัดตั้งจริงๆ
ปฏิเสธไปใช่
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
พวกนี้แจ้งแล้ว RM เนาะ CRM พวกนี้จะมี SLA ประมาณ5วันทำการเนาะ
เพราะว่าบางบริษัทแบบเพิ่งเปิดใหม่อะเนาะเขาจะให้ส่งตรวจสอบที่ตั้งก่อน
แล้วที่สำคัญคือคีย์เข้าไปแล้วเราติดตามเนาะเราต้องปิดเคสด้วยไม่งั้นเราจะโดนไอ้นี่เนาะ
ใช่
เปิดเคสแล้วก็พยายามเช็คเคสว่ามันถึงไหนเป็นยังไงแล้วก็พยายามปิดเคสให้ทัน อืม แล้วก็
ก็ประมาณนี้
เออมันจะมีตารางอะเนาะที่ตารางที่เขาบอกว่าให้มันเป็นแบบฟอร์มคัดกรองลูกค้าตัวเนี้ยเราต้องกรอกรายละเอียดเข้าไปแนบเข้าไปด้วยเนาะส่วนตัวเจ้าหน้าที่ผู้ให้ส่วนธนาคารนะคะเขาบอกว่าในส่วนที่เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการอะเราก็เซ็นเข้าไปเนาะ
checklist
แต่ว่าในส่วนของ RM ข้างล่างอะตอนส่งอะไม่ยังไม่ต้องกรอกเนาะจนกว่าเขาจะมีreply กลับมาแล้วเราค่อยมากรอกตัวนี้เพิ่มว่าใครเป็นคนที่จะ รับ
รับอนุมัติเปิด
อนุมัติรับเคสลูกค้ารายนี้เนาะ
งานใช่เขาจะมี RM ดูแลของเขา
เออ ใช่
ก็เซ็นเรียบร้อย
อืม
ใช่
จ้ะ ขั้นตอนประมาณนี้
ก็ อันนี้คือขั้นตอนเปิดบัญชีนิติบุคคลเนาะที่เป็นรายใหม่
อืม
ใช่อันนี้คือเป็นระเบียบของธนาคารเนาะ
อืม
ก็อยากให้พนักงานทุกคนเนาะรับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบของธนาคารนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ